ล่าสุดครับผมพาไปดูเอ่อ MicroStrategy เออนะฮะมีการ write down การ write down เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อไอ้สินทรัพย์ที่บริษัทนั้นๆเนี่ยถือเอาไว้นะฮะเป็น store value ก็ตามในที่คือ Bitcoin นั่นแหละมีอาการตกหนักๆ หรือว่า market cap เนี่ยมันตกมากๆกว่าราคาที่ซื้อเข้าไปเยอะมากเราต้องมีการ write down กันอีกทีหนึ่งมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ติดดอยเอาแบบง่ายๆแล้วกัน ก็ MicroStrategy นะฮะติดดอย แล้วก็ดูจะมี unrealized loss เยอะพอสมควรนะครับก็ก่อนอันนี้ก็ ดี ซี เอ ตรงบนๆไว้เยอะ วันนี้ บี ที ซี ร่วงลงมาระดับนี้แม้กระทั่งขนาดของเราเนี่ยที่ ดี ซี เอ ทุก week เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า percentage สัปดาห์นี้ร่วงมาเยอะนะฮะเพราะว่าโอ้โหหนักสำหรับราคา บี ที ซี ตอนนี้ก็ ห้าหมื่น กว่าๆแล้วใช่ไหมนะเอาเป็นว่าติดดอยนะฮะติดดอย เดี๋ยวก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กันต่อไปนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับทาง MicroStrategy ครับไม่ได้สนจงสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับยังเตรียมพร้อมที่จะ acquire boost Bitcoin holding ต่อนะครับคือจะเตรียมซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกติดดงติดดอยกูไม่รู้นะแต่กูจะซื้อเพิ่มนะฮะอ่ะน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่า MicroStrategy จะดำเนินกลยุทธ์แบบนี้ไปจนถึงวันไหน พาไปดูที่ Galaxy Digital นะครับก็สภาพไม่ได้ต่างกัน มีออกการออกมาโพสต์นะครับว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านนะฮะ net loss นะฮะใน คิว สอง นะก็ turbulent แหละนะฮะเรื่องของความผันผวนของตลาดนะครับทั้ง Bitcoin ทั้ง Cryptocurrency นะช่วงนี้ก็ร่วงลดลงมาด้วยไง มันก็น่าเห็นใจนะแต่ละค่ายก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดี พาส่องแบบเหมืองระดับต้นๆของโลกบ้างนะครับ miner อย่างมาราธอนนะครับก็เหมือนกันครับแชร์ก็ไม่ค่อยดีนะครับ revenue ก็ไม่ค่อยดีนะฮะเหนื่อยนะช่วงนี้นะเพราะอะไรฮะเพราะว่าบริษัทต้องลงทุนค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ infrastructure นะครับเพื่อที่จะขุดเหมืองให้มันได้กำไรตามที่ต้องการ แล้วเป็นไงฮะเดี๋ยวได้ Bitcoin น้อยลงไปครึ่งหนึ่งแต่ราคาต่อ Bitcoin มันขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งไหมมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้เบิ้ลมาให้ครึ่งหนึ่งนะมันก็ราคาเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเหมืองค่อนข้างที่จะสาหัสสากรรจ์อยู่พอสมควรเทรดต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างพุ่งตรงไปที่เหมืองนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทางมาราธอนเนี่ยเขาจะแก้เกมมันยังไงนะแต่ล่าสุดเนี่ยก็รายได้ก็ตกต่ำหดหายอยู่พอสมควรเลยนะครับ